สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New m u X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยอย่างเสรีกับดรเสรีครับผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมนะครับดำเนินรายการมาทักทายอาจารย์เสรีกันครับสวัสดีครับพี่อีทครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
แหมครั้งที่แล้วเราคุยกันเรื่องของคนสูงวัยไหนจะมีโรคหัวใจไหนจะมีโรคเบาหวานไหนจะมีโรคความดันความอ้วนต่างๆมาหมดเลย
อุ้ยแต่อยู่กับมันให้ได้ค่ะ
นี่แล้วก็มีความสุข
อย่าเอามาเครียดค่ะ ต้องให้มีความสุขค่ะ
อืมคราวนี้วันนี้เนี่ยจะชวนพีทคุยเรื่องสรีระของชาวอ่ะเขาเรียกสรีนักอะไรนะนักสรี
นักสรีรวิทยา
สรีรวิทยานะครับนักสรีรวิทยาเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็จะต้องมีทฤษฎีเขาก็เคยเขียนเอาไว้อันนี้เป็นชาวรัสเซียในตำราเขาเขียนเอาไว้ว่าคนวัย หกสิบห้าถึงแปดสิบห้า ปีเนี่ยพึงตระหนักเอาไว้
นี่แปลว่าเขาจะให้ตายหลังแปดสิบห้าใช่ไหมเนี่ย
อ่า
ก็เขียนแค่หกสิบห้าถึงแปดสิบห้า
เขาเขียนแค่ หกสิบห้าถึงแปดสิบห้า
อ่า พี่จะอยู่ให้ได้อีกสิบปี
เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าเขาบอกว่ายังไงนี่นะฮะตำราเขียนว่าความสุขคือเคล็ดลับประการเดียวของสุขภาพความสุขและสุขภาพมีความเกี่ยวข้องกันโดยธรรมชาติ
เมื่อใจสุขร่างกายจะแข็งแรงค่ะ
อืม
เมื่อท่านเคยได้ยินไหมว่าคนเราที่เขาเครียดเนี่ยคือใจเขาไม่ดีเนี่ยนะคะ
ครับ
เราเคยได้ยินไหมไมเกรน
อืม
อ่าใช่ไหมเขาเครียดเขาเป็นไมเกร่น
ใช
แล้วพอเคยได้ยินคนอ้วกเพราะเครียดไหม
อืม
เคยได้ยินคนที่เขาเรียกว่าเครียดลงกระเพาะไหมอ่า
อ่ะเคย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยจิตใจไม่สบายกังวลหม่นไหมมีความเครียดเมื่อนั้นจะมีการกระทบกับสุขภาพร่างกายการปวดหัวการอาเจียนการปวดท้องต่างๆนานาเพราะฉะนั้นสำหรับพี่นะถึงแม้ว่าแก่มีปัญหาอะไรก็ตามนะพี่สามารถทำใจให้ไม่เครียดได้พี่เป็นคนปลงไงปลงง่ายมากพูดง่ายๆ
อืม อืม โอ้แต่กว่าจะมาถึงวันที่ปลงได้มันก็ต้องผ่านคำบูลลี่คำอะไรต่อสารพัด
อาจจะเป็นพี่ฝึกมาตั้งแต่เด็กหรือไงก็ไม่รู้
หรือว่าปกติไม่พอเจอบอกว่าอุ้ยอาจารย์เสรีเหรออายุเท่าไหร่ครับอาจารย์โอ้อาจารย์สิบห้าฮะเจ็ดสิบห้า
อันนี้มันตอนแก่แล้วแต่ตอนเด็กๆพี่โดนบูลลี่เยอะ
อ๋
แต่เราเนี่ยทำใจเรามีความรู้สึกว่าไม่ใช่ปัญหาของเรา
อืม
เป็นปัญหาของเขาที่เขาไม่มีมารยาท
อืม
พี่คิดอย่างนี้ไม่ต้องแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ต้องบุลลีบ้างแหละอะไรนะ อ่า เพศสภาพบ้าง ต้องเหยียดเรื่อง อ่า ตอนนั้นอะไรอีก
โอ้ยเขาเรียกเราต่างๆนานาอีตุ๊ดอีแต๋วอะไรต่างๆก็ว่ากันไปพี่เฉย
เออ ๆ เออ
ปัญหาของเธอ
เดี๋ยวนี้นะ กว่าจะมาถึงวันที่เป็นดอกเตอร์เสรีเนี่ย ถือว่าผ่านจุดนี้มาเยอะ เอาชนะทุกสิ่งอย่างมาได้
พี่จะบอกให้เลยว่าพี่จะสอนคนเลยว่าถ้าเกิดใครทำอะไรให้เธอไม่พอใจทำสิ่งชั่วร้าย
อืม
ให้เธอแผ่เมตตาบอกว่าชาติหน้าขอให้เขาเจอพ่อแม่ที่สอนเขาได้ดีกว่านี้
อืมอืม
พี่คิดอย่างนี้คือพี่คิดว่าเขาโชคร้ายที่เขาโตมาไร้มารยาทแบบนี้แสดงว่าพ่อแม่เขาไม่มีคุณภาพในการสอนลูกให้เป็นคนดี
เออ อืม
พี่จึงบอกว่าจงอุทิศบุญกุศลให้เขานั้นชาติหน้าฉันใดเกิดมาให้เจอพ่อแม่ที่สอนเขาเป็น
นี่ฮะ เอาชนะด้วยความดี และแล้วสิ่งที่เขาเคยต่อว่าคำด่าทอต่างๆ เนี่ย มันก็กลายเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เข้ามาหาตัวเรา
เขาเหนื่อยเปล่า
นั่นนะฮะ
เขาเหนื่อยเปล่า
อ่า อ้าว ส่วนเรื่องนี้ความสุขคือเคล็ดลับประการเดียวของสุขภาพข้อนี้ถูกไหมฮะ
อือฮึ ถูกต้อง
สอบผ่านนะ
ฮะแน่นอน
เพราะความสุขที่เกิดขึ้นยังไง
พ่อของพี่เนี่ยบอกว่าอะไรชีวิตที่มีความสุขคือกำไรชีวิตที่เป็นทุกข์ก็คือขาดทุน
เออ
งั้นพี่จะไม่ยอมมีชีวิตอย่างคนขาดทุน
อืม ความสุขคือกำไร แส- แสดงว่าต้องปลงได้ เพราะความทุกข์คือการขาดทุน ใช่ไหม
อืม คืออะไรแก้ได้เราก็แก้นะท็อปอะไรแก้ไม่ได้ต้องปลงค่ะ
อืม อ่า
ไม่งั้นจะเป็นทุกข์
ถ้าฟังรายละเอียดเพิ่มเติมนักสรีรวิทยาคนนี้เขาให้รายละเอียดเอาไว้ว่าเราจะทำให้ตนเองมีความสุขมากขึ้นได้อย่างไรหลังจากที่เราย่างเข้าสู่วัยชรา
ว่ามาเลย
อ่า
ว่ามาเลยพี่จะได้ดูซิว่าพี่ทำตามคำแนะนำเขาได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะมาข้อแรกเขาว่าไง
อ่าดูไหม ข้อแรกเขาบอกว่าถ้าคุณอายุ หกสิบห้าถึงแปดสิบห้า ปี คุณควรเข้าใจว่าคุณไม่ได้เป็นซุปเปอร์แมนอีกต่อไปแล้ว อย่าเหน็ดเหนื่อยตลอดวัน คุณควรใช้ชีวิตอย่างสงบ ตัวอย่างเช่น ควรกินข้าวทีละคำ และทำสิ่งต่างๆ อย่างค่อยเป็นค่อยไป
อ๋อยุคนี้เขาเรียกชีวิต slow life นะคะอย่าทำงานหนักใช่ไหมคะอย่าทำอะไรให้มันเร็วต้องทำอะไรช้าๆนะคะข้อนี้พี่ว่าพี่สอบตก
อ่า ตรงกันข้ามเลยกับสิ่งที่พีทเป็นอยู่
พี่สอบตกมากเลยมีคนมาขอร้องพี่เมื่อไหร่จะหยุดทำงานเมื่อไหร่จะเกษียณพี่บอกไม่เอาพี่กลัวหงอยพี่กลัวเป็นง่อยพี่กลัวเฉาพี่ยังทำงานหนักเหมือนเดิม
อ่าอ่า อืม อืม คือสมองก็ยังจำ จำได้ดีกว่าคนอายุ สามสิบห้า สามสิบหก อย่างผมอีก
และพี่เดินเร็ว ทำอะไรก็เร็ว
อา
พี่ทำอะไรที่ slow slow ไม่เป็น ข้อนี้ยืนยันค่ะ สอบตกค่ะ
อา แต่คนท่านนี้สอบตกแล้วนะ คนอายุ เจ็ดสิบห้า เข้าข่ายในตำรานี้นะ
เอาอย่างนี้ อย่างสมมติว่าทำรายการอย่างเงี้ย
อา
เป็นคนบางคนนะบอกว่าอัดสามตอนก็เหนื่อยแล้ว
ครับ
ของพี่วันละแปดตอนนะ
อืม วันละ แปด ตอน โอ้โฮ
แล้วไม่เหนื่อยด้วย
นี่นะ แล้วเป็นคนเดินเรื่องเองด้วยนะครับท่านผู้ชม
เพราะอะไรรู้ไหม มันมีคำอยู่คำหนึ่งที่แก้ความเหน็ดเหนื่อยในการทำงาน
ความสุข
passion
ความรัก
รักในสิ่งที่ทำจะไม่เหนื่อย
นี่
ถ้าเราทำสิ่งที่เราไม่รักเราจะเหนื่อยแต่บังเอิญพี่เป็นลูกอีช่างเล่า
อืม อืม
เกิดมาชอบเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้คนก็ฟังมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพอได้พูดได้ทำรายการก็เหมือนได้เล่า
อืม
ไม่เหนื่อย
แต่เล่าแบบไม่น่าเบื่อ เล่าแบบให้ความรู้ผู้คน
มี passion
นี่นะครับ อา ข้อถัดมาเขาบอกว่า อยู่อย่างสงบเนี่ยยังไม่พอ คุณควรแสดงตัวเองในเวลาที่เหมาะสม และทำให้วันที่เป็นแค่ธรรมดา ๆ เป็นวันที่เปล่งประกายเจิดจ้าแห่งความสุข
เอางี้ได้ไหมคำนี้ถ้าพี่จะใช้แรงๆนะ ไม่ต้องไปเสือกเสนอหน้าทุกเรื่อง
เช่น งานโน้นก็ไป
งานศพก็ไป
อา
งานบวชก็ไปงานแต่งก็ไป
ครับ
งานสัมมนาก็ไป งานเปิดตัวก็ไป
อ้าว
งานฉลองก็ไป
มันคือการที่เขาให้เกียรติเราอะ เห็นว่าเราสูงวัยแล้วไง
ใช่แต่คนสูงวัยบางคนเขาก็จะมีการ say excuse ไง อันนี้ไม่มีหลานพาไปแต่นี้พี่ชายบ้างแล้วนะตอนนี้พี่ชายบ้างแล้วนะ
อืมๆอืม
อย่างเช่นถ้าเกิดมีคนชวนพี่ไปไหนก็ไปลองปรึกษาคุณต๊อบดูก็แล้วกันคุณต๊อบเป็นคนพาไปถ้าคุณต๊อบเขาว่างก็ไปถ้าคุณต๊อบเขาไปไม่ได้ก็ไม่รู้จะไปยังไงนะคะเพราะต้องมีคนพาไปค่ะ
<laughs> เอาแล้วสิ เอาแล้วสิ
อ่ะมันก็ต้องเริ่มมีมั่งใช่ไหมเพราะในนี้ก็บอกเสนอหน้าเฉพาะที่จำเป็น
อาได้ ครับ ๆ
แต่เราเนี่ยโอ้ยงานศพคนนี้ไม่ไปได้ไงอะเนี่ยต้องไปสิโอ้ยนี่ลูกเพื่อนคนนี้แต่งเราไม่ไปดีเหรอโอ้นี่เขาบวชนะเราไม่ไปเหรอ
เออ อืม
โอ้คนนี้เขารับปริญญาอันนี้อันนี้คือเสนอหน้าไปหมดใช่ไหมคะ เขามีการเปิดตัวสินค้าเขามีการฉลองครบรอบปี
อา
ไปหมดอ่ะ
ซึ่งถ้าเขามาถามต๊อบเนี่ย ต๊อบก็ต้องบอกว่า โอ้ ต๊อบอยากไปทุกงานเลย งานนี้ต๊อบก็ไปได้ งานตาย งานเลี้ยง งานแต่ง งานบวช ไปได้หมดเลย แต่ปรากฏว่า ทำไง เอาเข้าจริงเราไปไม่ได้ เราติดงาน
เออ
ติดโน่น ติดนี่เวลาไม่ตรงกัน
ก็ตอบตอบจะเป็นคนช่วยทำให้พี่เนี่ยทำข้อนี้ได้บ้าง
<laughs>
แต่ถ้าเกิดต๊อบไม่ช่วยพี่ปฏิเสธพี่ไม่รู้จะทำยังไงเพราะพี่เลี่ยงแล้วในการจะปฏิเสธด้วยตัวเองในการเลี่ยงบอกไปถามคุณต๊อบสิ
อืมอา อา นี่แหละครับ ในวันแสนธรรมดาจะทำยังไงให้เป็นวันแสนพิเศษนะครับ มันต้องมีวาระวันเวลาแห่งความสุขให้ได้
ก็คือพักอยู่กับบ้านไม่ต้องไปเสนอหน้าดู
<chuckles>
Netflix ดูวิวดูทีวีไป
อา แต่การดูอย่างนี้เนี่ยมันทำให้บางทีเราก็ไม่ การเจอผู้คนมันต้องดีกว่าอยู่แล้วใช่ไหม?
มันก็อย่างที่พี่บอกอันนี้ถ้าพูดดีๆก็คืออย่าเสนอเสนอหน้าไปทุกเรื่อง
<laughs> อ้าว
รู้จักอยู่บ้านอยู่ช่องบ้าง
โอเคอ่ะท่านผู้ชมเป็นแบบนี้หรือเปล่าท่านสูงวัยทั้งหลายถ้าเข้าข่ายอายุตามนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อช่วงหน้าครับว่าแล้วอยู่กับบ้านทำอะไรบ้างเรานอกจากการดูซีรีส์ไปวันๆสักครู่เดียวครับ
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียวเส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียมเข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลกเต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัวเราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth รารักโลก Not a collection, it's our mission.
Got a lot of words that I be trying to say. Uncharted brand new days. Goes on but my journey's long. No matter, I keep going on. Make my own decisions. One by one, I'm on a mission. Steady on my feet, I'm coming for my ambitions. Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด
The new Mu X. Be uncharted.
เธอ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ลองแจ๋ว
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียวเส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียมเข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a collection It's our mission.
กลับสู่ช่วงที่สองของคุยอย่างเสรีกับดรเสรีครับหาคำตอบได้แล้วหรือยัง
ถ้าอาจ นักสรีระคนนี้นะ เป็นครูพี่นะแล้วพี่เป็นนักเรียนนะพี่ได้ F ไปสองตัวแล้วนะ
ใช่ตกแล้วแหละฮะตกแล้ว
สอบตกไปสองตัวแล้ว
นะ หกสิบห้าถึงแปดสิบห้า ปีที่ถามคนอยู่ตรงกลางคือ เจ็ดสิบห้า เลยนะ นะครับ อ้าวแล้วแล้วในเมื่อถ้าดูซีรีส์แค่เนี้ยวันธรรมดา
สอบตก
มันจะมีความสุขได้ยังไงอ่ะ
อ่า ตอบถ้าเราเจอกับคนที่เรารักเราชอบ
ครับ
เราได้ไปกินข้าวกับเขา นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ดูซีรีส์นะคะ พี่ว่าวันอย่างนี้มันเปล่งประกายสำหรับพี่ได้นะ
เออแต่พูดถึงดูซีรีส์เนี่ยผมถามผู้สูงวัยหรือคนแก่หลายๆคนข้างตัวเนี่ยผมเขาบอกเขาเขาดูซีรีส์กันนะ
ใช่
เออก็เป็นตั้งแต่มี Netflix มี Viu มี Disney
ถูกต้อง
Disney เนี่ยคิดว่าของเป็นเด็กๆแต่คนแก่ดูอ่ะ
มันเลือกได้ไงตอบว่าเราอยากจะดูอะไรที่มันสนุกพี่เนี่ยบางทีก็บางเรื่องเนี่ยดูแค่ครึ่งตอนพี่ก็เลิกนะแล้วก็ไปเปลี่ยนเรื่องใหม่
ครับ ดูหนังจีนหนังเกาหลีหนังไทยหนังฝรั่ง
หนังจีนหนังเกาหลีหนังไทยหนังฝรั่งมันเราก็ดูเราเลือกได้นะคะ
เออ
แล้วการกินข้าวนอกบ้าน
อืม
โดยที่ไม่ต้องไปลำบากยากเย็นเดินทางใกล้ๆจอดรถสบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม อื ม
มันก็วันธรรมดามันก็เป็นวันที่เปล่งประกายนะต๊อบนะจะบอกให้อ่ะอย่างเช่นอย่างเช่นวันนั้นที่เราว่างกันแล้วต๊อบพาพี่ไปกินสเต็กมันก็เปล่งประกายแล้วนะ
ครับ อืม อืม หรือไม่ที่ตกเย็นๆหน่อยวันนี้ก็มีเวลาดูดวงอาทิตย์ตกหน่อยดู
อันนี้พี่ชอบนะ
จริงป่ะดูดาวดาวหางฮัลเล่ไหม
โอ้ พี่ไม่ได้ดูดาวหางเพราะพี่ไม่ได้ออกนอกบ้านแต่จริงๆแล้วเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนี่มีทำให้พี่มีความสุขได้
<laughs> ดู เออ
อีกอันหนึ่งที่มีความสุขง่ายมากเลย
ครับ
กลิ่นหอมของไม้หอมที่ปลูกไว้ที่บ้านยามกลางคืน
อ๋อ
คือกลางวันกลิ่นมันไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะแต่ถ้ากลางคืนนั้นดอกปีบดอกแก้ว
อืม ใช่
นะดอกราตรีมันหอมแล้วพอเราไปยืนอยู่หน้าสวนแล้วเราเห็นมันก็เปล่งประกายแล้ววันวันนั้นเห็นไหม
อืม อืม สักวันละห้านาทีสิบนาทีเนี่ยนะมันก็เป็นความสุขเล็กๆนะ
อันนี้พี่ว่าพี่ได้เอ
เออๆ
อันนี้พี่ได้เอวิธีการหาความสุขที่ง่ายๆโดยที่ไม่เป็นคนยุ่งยาก
ต่างจากวัยรุ่นนะถ้าเป็นวัยรุ่นหรือคนอ่ารุ่นต๊อบก็ได้เนี่ยเพื่อนๆฝูงเนี่ยโอ้โฮต้องไปเที่ยวต้องไปอะไรราตรีต้องไปกลางคืนต้องไปนั่งดริงก์เอ่อต้องไป ปาร์ตีไปกินอะไรชาบู
เฮ้อพี่ว่านะฝรั่งเนี่ยพี่ไม่ได้ยกย่องเขามากมายอะไรนะ แต่เขามีวัฒนธรรมที่ต่างจากเรา เขาเป็นมนุษย์ homebound homebound แปลว่าเสร็จงานอยากกลับบ้าน
กลับบ้าน
แต่ของเราเนี่ยนะมีมนุษย์บางคนนะคะ หาบ้านด้วยแสงอาทิตย์ไม่เจอค่ะ ต้องใช้แสงจันทร์และแสงไฟฟ้าเท่านั้นก็ถึงจะหาบ้านเจอ
แสงจันทร์ <laughs> ครับ
เลิกงานแล้วจะต้องทะเลถลายไปนู่นไปนี่ไปกินส้มตำไปกินเนื้อย่างไปกินเมี่ยงคำอะไรก็รู้
อาๆๆ โอ๊ย ก็บางทีถ้าคนเขามีครอบครัวนะมีมีเอาพูดง่ายๆมีผัวมีเมียอยู่ที่บ้านเมียก็อยากอยู่บ้านผัวก็อยากอยู่ข้างนอกบางคนเมียก็อยากอยู่นอกผัวก็อยากอยู่บ้านกลับไปมันก็รู้สึกแบบ ทำให้บั่นทอนจิตใจอะสูงวัยแล้วอะ
เนี่ยพี่โชคดี บังเอิญอยู่ด้วยกันเป็นมนุษย์ homebound ทั้งคู่
อา อ๋อ
เป็นมนุษย์เมื่อเสร็จงานเสร็จการแล้วอยากกลับบ้าน
แล้วกลับบ้านมาคุยทุกวันไหม?
คุยกันดูทีวีกันโอ้โห
ต้องมีเรื่องคุย ข่าวสาร
เราเราสามารถทำให้ชีวิตเรามีความสุขตั้งแต่เริ่มอยู่ไหนอ่ะ
อาละค หนังละคร อืม อืม
นับสิ
<chuckles> อย่างงี้เลยเหรอ?
เก้าแปดเจ็ดมองที่ประตูสิ
<chuckles> ประตูเปิดแล้ว
อะไรอย่างนี้
<chuckles>
อ่าหรือบางทีถ้าไม่ได้ถามมาปั๊บเดินเข้าบ้านจะโดนผีหลอก
เออ อ๋อ เล่นจ๊ะเอ๋
เขาจะมานั่งรอแบบซุ่มๆไม่เห็นว่าเราโผล่ไปเฮ้ย
โอ้โฮ <chuckles> โอ้โฮ เล่นอะไรอย่างงี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โฮ
อันนี้เป็นการเติม passion ก๊อฟ
ครับ เออ
คือคือหมายความว่าไม่ใช่โอ้อยู่กันนานแล้วกูเบื่อจังไม่ใช่ยังคงหลอกผีอยู่
อืม เออ
ใช่ไหมคะยังคงนับเก้า แปด เจ็ดเข้าบ้านอยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วก็เราจะเล่นกันนิสัยดีหรือไม่ดีสิ่งที่ก็บอกว่านิสัยดีจังเลย
ทำไงครับ?
ยิ้มสินิสัยไม่ค่อยดี
โอ๊ย
นิสัยดีจังเลยแล้วก็พูดซ้ำๆไปมาแล้วก็
เออ เออ ก็หวานดีเหมือนกันนะ
สนุกไหมล่ะ
เออ คือแบบ คือจะด้วยเพศอะไรก็ตามท่านผู้ชม แต่ว่ามันคือความสุขที่ ที่ให้กันมากี่ปีนะอาจารย์ สี่สิบห้าสิบ ปี
ยี่สิบหกถึงหกสิบหก สี่สิบปีพอดี
สี่ ตกใจนึกว่า ยี่สิบ ปี สี่สิบ ปีพอดีตั้งแต่ปีสองหก
สี่สิบปี สองหก
จนถึง หกหก
หกหก
โอ้โฮ อืม
ยังเหมือนเราเจอกันเมื่อวาน
นั่นน่ะสิ เขาเล่นกันเหมือนกับเราคนโสดที่เราอิจฉาอิจฉา บอกดูซิ
<laughs>
โอ้โฮ น่าอิจฉานะ ดูมากลับมาบ้านเจอคนหยอกล้อแบบนี้ อุ๊ย ใคร ๆ ก็อยากกลับบ้าน
บางทีพี่มาถึงปั๊บปวดฉี่ก็รีบเข้าห้องน้ำที่อยู่ข้างหน้าเลยเขาทนมากเลยนะเขานั่งเงียบอยู่หน้าประตูนั่งเงียบ
<chuckles> เคยได้ยินเสียงอยู่ เขาอดทนมาก
อดทนมากเลยมานั่งรอพอพี่เปิดมาก็ตกใจที่มีคนมานั่ง
รอ
<laughs> แล้วก็จะหัวเราะชอบใจที่ทำให้เราตกใจได้
เออ เนี่ย ใครที่มีชีวิตคู่นะ จะคู่ไหนก็ตามนะ จะหญิงหญิง ชายชาย จะชายหญิงเนี่ย อย่างน้อย ๆ หาความสุขให้ได้
เขาเรียกว่าเติม passion ทุกวัน
อา เนี่ยหยอกล้อกันวันละนิดจิตแจ่มใส
อย่าไปทำเบื่อ
ไม่ใช่มาถึงเข้าบ้านมา น้ำมายัง ไหนไม่เห็นมีอะไรกินเลย มานั่งนานแล้ว
ไม่มี ของพี่ไม่มีอย่างนี้เลย
หิวข้าว ข้าวเสร็จยังเนี่ย อุ๊ย บอกว่าจะมาถึงเนี่ยอีก สิบ นาที มาถึงแล้วยังไม่เตรียมอะไรอีก
ไม่เลย
<chuckles>
เวลาเราถามกันว่าอยู่ไหนแล้วไม่เคยถามแบบชนิดที่ว่าหวงนะ
อา
เพียงแต่อยากจะรู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่จะให้รอกินข้าวไหมหรือจะให้กินเลย
ครับ อืม อืม
อย่างนี้เป็นต้น
อืม เขาคุยโทรศัพท์กันยังน่ารักเลยนะ เอ่อ ผมนั่งขับรถไปส่งนู่นนี่นั่น เดี๋ยวก็โทรศัพท์มา ฮัลโหลถึงไหนแล้ว ต๊อบขับรถเร็วหรือเปล่า ต๊อบซิ่งไม่ซิ่ง เอ่อ แล้วถึงทันไหม เอ่อ กินอะไรหรือยัง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย น่ารักดี
นี่แหละเราก็คุยกันอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน
เออ อา ทีนี้
แล้วก็เขาชงกาแฟพี่กินเนี่ยแก้วละเท่าไหร่
ฮะ คิดตังค์ด้วยเหรอโอ้โฮไหนบอกรักกันไง
เขาคิดตัง แก้วละ เจ็ดพันห้าร้อย
โอ้โฮ
แต่เครดิตสามสิบสองปี
ติดเอาไว้ก่อน เหรอ <chuckles> รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวจะมาให้อีกทีก็คือวันครบรอบอะไรวันครบรอบการคบหากันกี่วันวันเกิด
ครบสามสิบสองปีเมื่อไหร่จ้ะ
<laughs> เป็นล้านเลยใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
เดี๋ยวบางทีเขาบอกเป็นแกเป็นยะเป็นเป็นกาแฟแก้วพิเศษด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวไปหาสกุลเงินพิเศษก่อน
อ๋อเอางั้นเลยสกุลดิจิตอล
ไม่รู้ต้องเป็นสกุลพิเศษอ่ะเพราะในเมื่อกาแฟเป็นกาแฟพิเศษ
ส่วนจะพิเศษอย่างไรเนี่ยอันนี้อยู่ที่เขาตกลงกันเป็นเรื่องส่วนตัวคนสองคนนะอันนี้เราคนนอกเรา
เห็นไหมแต่ชีวิตคนแก่จะไม่เฉาเลย
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยที่บอกว่าทำให้แต่ละวันเปล่งประกายพี่สามารถทำให้ทุกวันของพี่เปล่งประกายได้
คือสุขภาพร่างกายดีสุขภาพจิตใจก็ต้องดีควบคู่กันไปด้วยก็ตามทฤษฎีที่เขาบอกไง
แต่อย่างหนึ่งนะต๊อบ เมื่อเราออกนอกบ้านไปต่างคนต่างรู้ใจกันว่าจะต้องซื้ออะไรกลับมาฝาก
แล้วแฟนพี่เขายังทำงานอยู่ไหม
ทำสิ
ต่างคนก็ต่างมีงาน
ใช่
แล้วกลับมาก็มา
มาดูทีวีมาดูซีรีส์
อ๋อนั่นคือเวลาพักผ่อน
แล้วเขาจะเป็นคนค้นรายละเอียดของซีรีส์
ขนาดนั้น
ดูเรื่องนั้นสินักแสดงเป็นอย่างนี้นักแสดงเป็นอย่างนี้คนคนนี้เขาเรียกว่าน้องแห่งเกาหลีเพราะเขาเริ่มแสดงแต่อายุน้อยๆพี่รู้บท
นี่นะเห็นว่าแต่ก่อนก็มีลูกใช่ไหม
ตอนนี้ชอบมากยูมุนโฮ
<laughs> อย่างนี้นี่เอง
ดาราเกาหลีชื่อยูมุนโฮ
เอาล่ะครับนี่คือความสุขนะครับสำหรับคนสูงวัยจะวัยไหนก็ตามสามารถทำและให้กันได้ครับให้เขาเราก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันช่วงสุดท้ายครับ
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลกเต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัวเราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth บรารักโลก
Not a collection, it's our mission.
Got a lot of words that I be trying to say. Uncharted brand new days. Goes on but my journey's long. No matter, I keep going on. Make my own decisions. One by one, I'm on a mission. Steady on my feet, I'm coming for my ambitions. Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด
The new Mu X. Be uncharted.
เธอ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ลองแจ๋ว
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
กลับสู่ช่วงสุดท้ายของคุยอย่างเสรีกับดรเสรีเราเห็นความสุขของอาจารย์เสรีไปแล้ว น่าจะเป็นต้นแบบของคู่ชีวิตใครอีกหลายๆคนนะครับที่ดูรายการเราอยู่ในเวลานี้ถามจริงแต่กิจกรรมยามว่างการไปกินข้าวด้วยกันการทำอาหารหรือทำกิจกรรมใดๆร่วมกันอะไรที่รู้สึกว่าประทับใจที่สุดเวลาอยู่ชีวิตคู่อ่ะ
เรารู้ใจซึ่งกันและกัน
อืม
อย่างเช่นวันศุกร์ เขาจะต้องออกไปซื้อของมาตักบาตร
อ๋อ
เขาจะไม่ลืมว่า พี่ชอบกินอะไร เช่น เขาไปเจอข้าวเหนียวกลอยเขาจะซื้อมาทันทีเพราะเขารู้ว่าพี่ชอบกินข้าวเหนียวกลอย
อืม
ขณะเดียวกันตัวพี่เองเวลาออกไปข้างนอกถ้าพี่เจออะไรที่เขาชอบพี่จะซื้อกลับเข้ามาฝาก คือเราเรียนรู้ ความชอบซึ่งกันและกัน
ครับ
และคำว่าซึ่งกันและกันเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
ฉันซื้อให้เธอเธอซื้อให้ฉัน
อืม
อย่างทุกวันนี้พี่กิน รังนกวันละขวดเขาเป็นคนซื้อนะ
อา
แล้วก็เป็นคนแกะให้กินด้วย
โอ้โฮป้อน
ไม่ใช่ไม่ถึงกับป้อนแต่เป็นคนเปิดขวด
อา
แล้วถ้าเมื่อไหร่เราซื้อลูกพลับแห้งมาเขาก็จะเอารังนกจากขวดใส่ไปในถ้วยแล้วก็หั่นลูกพลับแห้งบางๆใส่เข้าไป
อา อะฮะ โอ้ดูสิ
แล้วก็บอกอันนี้เป็นรังนกพิเศษ เจ็ดพันห้าร้อย
โอ้ดูใส่ใจเนาะ
<laughs>
เห็นบอกจะนอนก็ต้องทำไงให้
ผมว่าผมค่ะ
อาแล้วจะออกออกจากบ้านก็ต้องทำไงให้
ออกจากบ้าน
ออกจากบ้านต้องทำอะไรให้
ทำอะไร
อ้าวก็ต้องทำต้องแต่งเนื้อแต่งตัวต้องทำอะไรให้
อ๋อเขาทำผมให้
อาเห็นไหมน่ารักเสียไม่มีท่านผู้ชมครับเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่างน้อยไม่ต้องมีเท่านี้ก็ได้หากิมมิกเล็กๆนะเป็นสีสันของชีวิตคู่กันและกันเนาะ
<laughs> แก่แล้วก็มีความสุข
คือความสุขของผู้สูงวัยจะตรงตามใจท่านผู้ชมหรือเปล่าแต่นี่คือส่วนหนึ่งของอาจารย์เสรีและเชื่อว่าน่าจะเป็นเป็น ชีวิตคู่ตัวอย่างให้แก่ใครหลายคนนะครับส่วนทฤษฎีจากนักสรีรวิทยาเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้สัปดาห์หน้าเดี๋ยวมาว่ากันว่าอาจารย์เสรีจะสอบตกหรือสอบผ่านกันแน่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ